ปีแรกที่เกิดก็คือว่าน้องชายอ่ะขี่รถ แล้วปีที่สองพี่สาวไปทำงานที่ใต้ ก็ขับรถยนต์เกี่ยวกับหางรถพ่วงอ่ะพี่ แล้วรถมันก็หมุน
คุณแอร์เนี่ย ได้ยินคำหนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างอยู่บนรถตะโกนใส่หูว่า
ตำหนักทรง
ตรงนี้คุณเห็นอะไรกันบ้าง คุณอ๊อฟเห็นอะไรครับ
ผู้ชายชุดขาวค่ะ
เห็นขาเลยนะ
นี่เหรอ
ยังวีดอยู่นะ
เห็นขาแบบชัดมากเลยนะ
ยืนขาอย่างเงี้ยเหรอ ขับรถมานานยัง
ก็หลายปีแล้วครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นขับรถเป็นแน่นอน
ครับ
ถูกนะ
ครับ
คุณเห็นอะไร
ก็มีผู้หญิงอะ อย่างเงี้ยโทษนะ <laughs> อาจิกลงไปในเนื้ออย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เหวี่ยงอย่างเงี้ย
ถ้ามึงอยากจะช่วยลูกศิษย์กูอะ ต้องสังเวยด้วยเลือด